ชีดูนะครับ เออ ผมเต็มจะเล่นไม้ตกแมวให้ดู ดู โอ้โห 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 ขยับนิดหน่อยก็ยังดีลูกเอ้ย มา มา ชุด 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 เอาฉี่ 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 น้องเจมเล่นไม้ตกแมวนะ เอาฉี่ น้องเจมเล่นไม้ตกแมวนะ จุ๊จูจุ๊จูจุ๊จู น้องเจมไม่เคยโจ เดี๋ยวทีเด็กไม่โจนั่นน่ะ ฮะไอเด็กไม่โจไอเด็กไม่โจ จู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  เออ มันขยับแบบขี้เกียจมากอะ ฮะอาจิอาเจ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 เจเจเจ เจ ลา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  โอ้โหจับได้แล้วเหรอโอ้จับได้แล้วโอ้จับตกแมวแล้วโอ้จู อู้อู้อะจูฟิว โอ้จับได้แล้วโอ้จับได้แล้วนั่นน่ะจับได้แล้วนั่นน่ะมันก็เล่นเป็นนั่นน่ะไอ้เจ้าตูด อะติ๊ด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  เออเอาฉี่เอาโวยวายใส่ไม้ตกแมว เธอมีที่ไหนอะมันจะโวยวายใส่ไม้ตกแมวอะฮะไอ้ตูด ฮะ ตูตูตูโอ้เอาฉี่เอาฉี่อย่ามันแกล้งเตี้ยมนะห้ามแกล้งเออ ห้ามแกล้งเตี้ยมนะเออมาตกแมวว่าอยู่ดีๆนี่อย่ามาแกล้งเตี้ยมนะอาจิ เออเอาฉี่เอาฉี่จุจุ นี่เน่นี่เน่นี่เน่อันนี้เน่นี่เน่นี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 ่เน่นี่เน่นี่เน่นี่เน่อันนี้อันนี้นี่นี่ ไอ้เจ้าตูด อาติอาติ ติติติว ไม่ให้คาบแล้ววันนี้พอแล้วหนูเอาแอบหมดแล้วเธอ ฮะเตรียม เออเอาชีเอาชีเธอ แล้วดูมันฉลาดทีอะเธอ ฮะ เธอดูดิมันฉลาดนะมันรู้ว่ามันจำกลิ่นของมันได้นะ ฮะ นี่นี่ นี่ เธอมันรู้เว้ย เออโวยวายอยู่ไหนอะ ไหนคอนเต็มอยู่ไหนคอนเต็มอยู่ไหน ตุ๊กตาเต็มอยู่ไหน ทำหน้านะทำหน้าเรียบร้อย เอาตุ๊กตาเต็มขึ้นมา ไอ้ใหญ่อะ โอ้ยมันมาแล้วดูมันที ไอ้เจ้าตูดของยายไอ้เจ้าตูดของยาย